ไลฟ์แล้วเหรอ ไลฟ์ยัง หนูขอเดี๋ยวขอดูโทรศัพท์สักครู่นะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวพี่ฟองเบียร์ขอดูโทรศัพท์ของน้องแนตตี้หน่อยค่ะ พี่จะดูว่าช่องพี่อะไลฟ์หรือยัง สรุปไลฟ์แล้วใช่ไหมคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ HotelierZ Travel หนู YouTube ปะ
YouTube ค่ะ
ทำไมไม่ขึ้นชื่อช่องพี่อ่ะทำไมหาชื่อพี่ไม่เจออะ ฮัลโหลแสดงว่ามีคนเข้ามาดูแล้วอะมีคนเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวค่อยไปดู สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พี่ฟองเบียร์เนาะใครที่เข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ เราไม่ได้เจอกันเกือบปีเนี่ย ตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่อเมริกานะคะ เรื่องของเรื่องเลยตามหน้าคลิปเลยนะคะน้องปินนี่สวัสดีค่ะ เรื่องของเรื่องเลยก็คือนี่หน้าสดนะเธอ คือยังไงอะพี่อะเป็นสาวก Eucerin นะคะ มาเป็นประมาณตั้งแต่อายุ โอ้ยบอกอายุไม่ได้อะดิตั้งแต่ <laughs> อายุ28 ปีเนาะอันนี้ก็คือ 40 ย่างเข้า 41 แล้วนะคะ อ่ะทีนี้ พอพี่มาอยู่ที่เนี่ยที่อเมริกาน่ะเพื่อนพี่บอกว่าทำไมยังใช้ของ Eucerin อยู่เพราะ Eucerin ของเป็นของชาวเยอรมัน แล้วพี่ก็จะถูกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะจะถูก รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของ Eucerin พี่ชอบมากๆอะนะคะ ทีนี้วันนี้เป็นวันแรกที่ตัดสินใจเปลี่ยน แล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนอนดูใน Amazon ก็เลยสรุปมี SK II แล้วก็Estee Lauder กำลังจะมานะคะ นี่ก็คือ SK น้ำตบ ก็คือเมื่อกี้เพิ่งได้รับมาเลยกลับจากเลิกงานก็คือมาเปิดนะคะ ของ Amazon มาส่ง แล้วก็น้ำตบเพเทล่านี่แหละ ก็ไปดูรีวิวมาก่อนที่จะมาอัดให้ทุกคนดู ซึ่งจริงๆแล้วคือ พี่ก็คือจะแบบยังไงอะ คิดว่าจะต้องแบบเทใส่มือแล้วก็ตบใช่ไหมคะ พอไปดูรีวิวเขาบอกว่า ไม่ควรจะทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาเรียกว่าส่วนผสมของมันอะ ค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็อาจจะมีการเกิดสิว เกิดการแพ้ได้ง่ายนะคะ แล้วบังเอิญไปเจอคลิปที่เป็นชาวต่างชาติหลายคนที่เขาเนี่ย พยายามที่จะ รีวิวเขาบอกเขาตบครั้งแรกเนี่ยตบ100 ครั้งแล้วคือ เขาพยายามแบบหน้าซีกหนึ่งนะคะ แล้วก็ตบ100 ครั้งครั้งแรกคือก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลย อันนี้พี่ฟองเบียร์เพิ่งล้างหน้านะ นี่หน้าสดเดี๋ยวลองมาดูกันแก่ละ จะบอกทุกคนที่คนที่เข้ามา ที่เคยติดตามนะ เดี๋ยวพี่ฟองเบียร์ก็จะเริ่มกลับมาทำคลิป เพราะว่าที่พี่หายไปเนี่ย พี่ไปเรียนนะคะ แล้วก็เมื่อวานเป็นวันสุดท้าย โปรแกรมเรียน 7 เดือนนะคะ เป็นคุณหมอ ก็หมอนวด <laughs> เป็นคุณหมอนะคะ เป็น therapeutic massage ที่นี่เธอจะทำอะไรคือแบบไม่ใช่เหมือนบ้านเรานะ เปิดร้านแล้วก็ไปนวดได้เลยไม่ได้นะคะ ต้องลงเรียน ซึ่งค่าเรียนก็ 14,000 เหรียญนะเธอนะ แล้วก็เพิ่งจบ เรียน anatomy เลย เรียนเหมือนคุณหมอเลยลูก ไม่ใช่เหมือนบ้านเรา ไม่ใช่เหมือนวัดโพนะ แล้วพี่ก็เปิดสปาอะไรประมาณนี้ แล้ววันที่ 10 ก็จะเป็นวันที่รับใบประกาศ เดี๋ยวจะอัดคลิปมานะคะ ถ้าสะดวก ช่วงนี้ก็เริ่มว่างแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ อ่ะ อันนี้คือเรียบร้อย เราลองมาดูข้างหน้าไหนดี เปิดสดๆร้อนๆเลย เมื่อกี้เขาทำยังไงนะ หนูได้ดูในรูปปะ ได้ดูในวิดีโอเขาบอกใช้สำลีใช่ไหม เขาบอกว่า นะคะ ที่รีวิวเขาบอกว่าให้ใช้สำลี ห้ามใช้เทลงฝ่ามือเหมือนในโฆษณาน่ะ เทลงแล้วก็มาตบๆอย่างเงี้ย คือเขาไม่ให้ใช้นะคะ เขาบอกว่าเหมือนกับมันแรงเกินไป อ่ะ เรามาดู100 ครั้ง เอาข้างขวาก่อนแล้วกัน เนาะ ไม่เคยใช้จริงๆ ใช้แต่ยูซลีนอะ เอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หกชิ้นแค่นี้นะคะ บอกให้ตบ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทรมาน เก้า 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29มาทำอะไรเนี่ย 30 31 32 33 34 35 36 37 38 40ช่วยพี่นับหน่อย 41 42นับดังๆหน่อย เดี๋ยวพี่จะได้คุยกับคุณเนี่ย อ่ะนับเร็ว ถ้าครบแล้วบอกพี่อ่ะ พอดีพี่อยู่กับ น้องนะคะ เท่าไหร่คะ 50อ่ะ ครึ่งหน้า อ่ะ ใครเคยใช้แล้วบอกด้วยนะคะ ใครเคยใช้ตัวนี้บอกด้วย แก่แล้วเนาะ 41 จะ 41 แล้ววันที่ 15 สิงหานะคะ วันเกิดพี่ฟองเบียร์ มา happy birthday ได้นะ เดี๋ยวจะเริ่มอัดคลิปนะ โอ้ยตายละ เท่าไหร่ละ 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 10 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100อ่ะเป็นไง เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมปะอ่ะ เออ ก็โอเคอยู่นะ มันก็ เอ้ย เนตตี้ ดูสิ นี่ มันยกขึ้นจริงอะ นี่เธอดู เหมือนตาเหล่ดูในกล้องอะเหมือนตาเหล่ปะอ่ะทุกคนตอนนี้ที่อเมริกาเวลาเที่ยงคืน 11 นาทีนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยเราอะVictoria's Secret ลดราคา 90%ปะตอนนี้ที่เนี่ยลด 90%ที่ใส่อยู่ก็ Victoria's Secret นะข้างใน เดี๋ยวโดนบล็อกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะ นี่เห็นความแตกต่างไหม สรุปข้างซ้ายดีกว่าข้างขวา เฮ้ยโอเคอะความรู้สึกชุ่มชื่น โอเคอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรมากนะคิดถึงทุกคนอยากจะแบบ เดี๋ยวอัดว่างแล้วไง เรียนจบแล้ว แล้วเขาบอกว่าถ้าสำลีที่ใช้อยู่มันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้ขยำกับมือ อย่างนี้ถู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 แล้วก็มาตบ เนตตี้พี่ว่าเธอต้องใช้แล้วแหละ แต่ไอตัวที่ตัวมาร์คของพี่เนาะอันนั้นคือใช้ดี เดี๋ยวเอาให้ดู พอดีวันนี้พี่ไปงานของเพื่อนพี่ที่ไปรับสัญชาตินะคะ แล้วเมื่อคืนพี่ก็มาร์กตัวนี้ก่อนนอน เธอตื่นมาหน้าดี หน้าดีขึ้น แต่งหน้า ไม่รู้แต่งหน้าติด เพราะว่าตัวนี้หรือว่าเป็นเพราะป้าลอร่า เพราะพี่ใช้เครื่องสำอางของลอร่าแมเซีย <laughs> ไม่ใช่ลอร่าเมอร์เซียนะลอร่าแมเซียอ่ะ เป็นไงบ้างคะ ข้างขวาโดนตบไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตบข้างซ้ายกันก็ เป็นไงบ้างอะ ไม่เห็นความแตกต่าง ไม่เห็นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาอัปเดต วันละ 6นะ ใครที่ใช้ตัวนี้อยู่อะ ถามพี่หน่อย พี่ถามหน่อยว่า เราควรที่จะแช่ตู้เย็นไหม หรือว่าไม่แช่ ถ้าเป็นสมัยก่อน พี่ก็จะแช่เนาะ แช่ปะ นาตี้แช่ปะ ปกติโทนเนอร์
ไม่ค่ะ
ไม่แช่หรอ
คิดว่า
หืม
อาจจะไม่แช่
ใต้ตาดำเดี๋ยวฉันต้องโดนลองดูว่ามันจะหายจริงไหมถ้าหายนี่ก็โอเคเลยนะ ลองยอมเป็นหนูทดลองให้ผู้ติดตามได้ชมกันนะคะ แต่รู้สึกดี รู้สึกหน้าตึงขึ้น หรือ Amazon ส่งของปลอมมาวะ ฮะ อ่ะ เท่าไหร่ละ 20 21 ยกขึ้นอย่างนี้นะคะ 23 เมื่อกี้พี่เพิ่งใครที่เพิ่งเข้ามาพี่ทาข้างขวาไปแล้วนะคะ ตบข้างขวาไปแล้ว สวัสดีค่ะคุณปีนี้ได้ recap นางงามไหมเอ่ย คงไม่ได้ recap อะค่ะ ไม่ได้มีเวลานะคะ แต่ว่ายังไม่แน่นะ เพราะว่าพี่เพิ่งเรียนจบ เมื่อวานวันพฤหัสปะ เมื่อวานวันสุดท้ายที่มีคลาสนะคะ เรียนหนักมากเธอเหมือนคุณหมอเลย เรียน anatomy เรียนระบบเซลล์ เรียนระบบกระดูก กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ pathology อะเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ เพิ่งเรียนจบเมื่อวานก็เลยสบายใจขึ้นนะคะ 7 เดือนที่ผ่านมาดิฉันเป็นคุณหมอ กระดูกเนื้อเยื่อ ระบบไหลเวียน โรคต่างๆ เรียนแล้วเรียนภาษาอังกฤษอะเธอ เข้าใจปะ คนไทยคนเดียวอะสวยคนเดียวในคลาสอย่างเงี้ยเธอ เข้าใจปะ โอ้ คนไทยแอมนาตา พี่ชื่อนาตาชา ลืมบอก พี่ฟองเบียร์ชื่อจริงชื่อณัฐนันกรใช่ไหมคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่คือนาตาชาค่ะ นาตาชาโรมานอฟนะคะ นาตาชาโรมานอฟอ่ะจริงๆนะคะ ชื่อนาตาชาที่นี่เขาเรียกพี่นาตาชา แล้วก็วันที่ 10 ที่จะถึงนี้นะคะ 10 กรกฎาคมเป็นวันรับใบประกาศของพี่ฟองเบียร์เนาะ เดี๋ยวจะเริ่มอัดคลิปมาให้ เดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปดีกว่า ใช้คำว่าพยายาม จริงๆมีคลิปหลายอันที่ถ่ายแต่ไม่ได้มีเวลาตัดต่อไงก็เลยต้องแบบมานั่งไลฟ์อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยๆตบ ตบไปเรื่อยๆหน้าบวมหมดแล้ว เฮ้ยแต่มันรู้สึกดีขึ้นจริงนะนี่เธอนี่อายุ41จะ41แล้วนะ15สิงหาคมนี้41คือนี่ผิว ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะคือพี่ฟองเบียร์เนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่ตัดสินใจหลังตั้งแต่อายุ28จนถึงเมื่อวานใช้ยูซรีนนะคะเป็นสาวกยูซรีนตัวแม่เลยของยูซรีนแล้วก็ เพื่อนพี่อ่ะ คือเวลามีคนกลับไทยใช่ไหมคือที่เนี้ยที่อเมริกามันหาซื้อยากยูซรีนมันไม่ค่อยมีสั่งอเมซอนมันก็จะไม่มีแบบเหมือนของคุณจอมขวัญแบบเป็นไอตัวอะไรอะ ตัวที่ออกใหม่พี่จะใช้เซรั่มพวกอย่างนั้นนะ ต้องฝากเพื่อนที่เมืองไทยอะส่งมาให้ ทีนี้เพื่อนที่อเมริกาบอกว่าทำไมเธอไม่ใช้แบรนด์อื่นดูเธอเปลี่ยนเครื่องสำอางบ้างก็เนี่ยตั้งแต่28จนถึงเมื่อวานเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกเพราะของเพิ่งส่งมาวันนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม่เป็นเอาจนบอกตรงๆคือใช้ไม่เป็นก็คือนั่งรีวิวนั่งดูรีวิวเมื่อกี้กับน้องเขานะคะ ก็ตามโฆษณาบอกว่าอะไรนะ เทลงมือใช่ไหมแล้วก็ตบ จริงๆเขาไม่ทำอย่างนั้นน่ะเขาบอกให้ใช้สำลีนะคะเพราะ เขาบอกให้ใช้สำลีก็ตบ100 ครั้งแล้วไปเจอคลิปหลายคลิปมากที่เขาพยายามตบ100 ครั้งแล้วหน้าเขาเปลี่ยนตั้งแต่ครั้งแรก แต่ทำไมเราตบแล้วเราไม่เปลี่ยนอ่ะ เป็นเพราะอะไร โอเค ได้อยู่เนาะ ที่ไม่อัดคลิปมี2เหตุผลที่ไม่ได้เจอกันนะคะทุกคนมี2เหตุผลเหตุผลแรกก็คืออ้วนขึ้นอันนี้คือลดลงแล้วแต่ก็ต้องลดอีก5กิโลถึงจะไปอยู่น้ำหนักแบบน้ำหนักตอนประกวดอย่างเงี้ยต้องประมาณอีก5โลแต่ ก็นี่ก็คือมั่นใจใส่ชุดว่ายน้ำได้ตอนนี้คือหน้าร้อนก็ไปทะเลไปอะไรมาแล้วนะคะ ก็สวยแล้วไงก็มาเจอทุกคนได้แล้ว เหตุผลที่2ก็คือ พี่ฟองเบียร์เรียนนะคะเรียนหนักมาก7เดือนที่ผ่านมาจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ทำงานด้วย เรียน Anatomy เรียนเหมือนคุณหมอเลยนะคะเป็น Therapeutic Massage แล้วตอนนี้ก็กำลังเปิดสปาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกัน เรื่องนางงามเหรอมีคนถามเรื่องนางงามอะ โอปอ ผิดหวังนิดนึงนะเอาจริงๆ ถ้าใครตามปีแอนนาเสือที่พี่ recap ถูกไหมคะ พี่เชียร์น้องโอปอน่ะ น้องโอปอที่พี่แบบพยายามจะให้น้องยีใบกระท่อมกินน้ำกระท่อมก่อนขึ้นเวทีให้ดีดๆอย่างเงี้ย ปีนี้รู้สึกน้องก็ยังเหนื่อยนะคะความรู้สึกของพี่เนาะ แล้วก็น้องไปเสริมจมูกมาทำให้รู้สึกแบบ เสริมจมูกมาทำให้รู้สึกแบบหน้ามันไม่เหมือนเดิมอะนะแล้วก็น้องดูหุ่นยังไม่เท่าไหร่ อ่ะเชียร์ลำบากทีนี้ โอเค ครบละ ลองตบดูไหมลองตบมาสิ1 2 3 4เขาไม่ให้ทำอย่างนี้นะเขาไม่ให้ทำอย่างที่เราเห็นกันที่แบบน้ำตบเทียเทล่าอย่างเงี้ยแบบเขาไม่ให้ทำ แล้วเราทำทำไม เขาไม่ให้ทำอย่างเงี้ย นะคะคนขายก็บอกไม่ให้ทำอย่างนี้เหมือนกัน เขาบอกให้ใช้กับสำลีมันจะได้ผลกว่า แล้วก็สำลีที่ใช้ไปแล้ว ตบแรงไปปะ สำลีที่ใช้ไปแล้วก็เขาบอกให้มาทำอย่างนี้นะคะเพราะมันแพงเหรอ จำไม่ได้เท่าไหร่165เหรียญปะ ของพี่ขวดใหญ่230 165เหรียญ คูณ35บ้านเราเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ที่165เหรียญแต่ขวดใหญ่นะของพี่เป็น230 ml มันมีหลายไซส์ แต่ที่ยืนยันได้เลยก็คือ ตัวนี้นะคะใช้ดีมากเมื่อคืนพี่ใช้ เพราะวันนี้ไปเพื่อนพี่ไปสาบานตนรับสัญชาติอเมริกันนะคะ ก็เลยมาร์กตัวนี้ไปเมื่อคืน แล้วก็หน้านี้หน้าที่หนูเห็นนะคะตั้งแต่ 6:30 ตอนเช้า ตอนนี้คือเที่ยงคืน20แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่7 โมงเธอ7 โมงทำงานถึง 4 ทุ่มครึ่งกว่าจะได้กลับบ้าน5 ทุ่มมั้ง เรามาลุ้นกันว่า จะเงือกหรือจะสวยนะคะเอาละค่ะทุกคน เป็นว่าคลิปนี้ก็คือมาแนะนำตัวว่า I'm coming back พี่ฟองเบียร์ come back นาตาชา is return นะคะนาตาชาโรมานอฟรักทุกคนนะคะเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะอาจจะเป็นแบบเรื่องราวในอเมริกาว่าพี่ฟองเบียร์ทำอะไรยังไงตอนนี้ก็คือพยายาม ทำสปานะคะก็คือเปิดนวดที่บ้านนะคะทำสปาที่บ้าน แล้วก็จะไปเปิดสตูดิโอกับเพื่อนเนาะแล้วก็อาจจะแบบอัดคลิปเรื่องราวในอเมริกาแล้วก็ถ้ามีเวลาอาจจะแบบ recap นางงามบ้างแต่คงไม่ คือโอกาสค่อนข้างน้อยถ้าจะ recap นางงามเพราะว่า ไปดูช่องอื่นเถอะนะ <laughs> ไปดูช่องอื่นเถอะ ถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องอเมริกานู่นนี่นั่นก็สอบถามได้นะคะอยากจะติดตามเรื่องราวนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็วันที่10นี้พี่ฟองเบียร์จะรับใบประกาศนะคะที่สถาบันที่พี่ฟองเบียร์ไปเรียนมา เพื่อที่จะประกอบอาชีพเป็นสปา นะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปมาดูเขาจะมีแบบพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ความรู้สึกเหรอ รู้สึกว่าหน้าตึงขึ้นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปติดตามผล2อาทิตย์ มาไลฟ์สดกันดูนะคะหน้าเป็นยังไงแคปหน้าจอไว้ค่ะ หันขวา หันซ้าย ตรงกลาง Good night สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนไปละบ๊ายบายอ้าวแล้วปิดไลฟ์ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ไลฟ์นานปิดละ